สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี้ผมก็จะมานี่นะครับ รีวิวลูกดอกยิงปลานะครับสำหรับเจ้า หน้าไม้ S7 นะครับ ลูกดอกมันก็มีหลายประเภทนะครับ แต่เท่าที่ผมมีก็มีอยู่4แบบนะครับ เดี๋ยวจะมาเทสให้ดูนะครับว่าแบบไหน ยิงดีนะครับ เหมาะกับ ลูกไหนเหมาะกับ เจ้าหน้าไม้ตัวนี้นะครับ ก็จะมาเทสให้ดูนะครับ ก็มีลูกยาวแบบนี้ครับ เป็นลูกไฟเบอร์นะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ครับ ก็จะเป็น เงี่ยงแบบนี้เลย แล้วก็จะมีลูกแบบนี้นะครับ เป็นเหล็ก หัวเงี่ยงตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกสั้นนะครับ คล้ายๆกับดอกยาวนะครับ หัวคล้ายๆกัน แต่แค่เป็นดอกสั้น อันนี้ก็เป็น ลูก หนังสติ๊กยิงปลานะครับ ก็สำหรับ ลูกดอกหนังสติ๊กยิงปลานี้ผมก็เห็นคนนิยมใช้นะครับ ก็ มันหาง่ายนะครับ แล้วก็ราคาถูกนะ คนเลยนิยมใช้สำหรับเจ้าลูกดอกหนังสติ๊กตัวนี้นะครับ ปกติมันจะมีเงี่ยงอยู่นะครับ แต่ผมถอดออก ผมว่ามันใส่แล้วมันติดนะครับ มันใส่กับ ร่องอันนี้ไม่ได้ แต่พอถอดเงี่ยงออกอะ มันใส่ได้นะครับ ลูกดอกหนังสติ๊กมันก็สามารถแยกส่วนได้นะครับ เวลา ยิงปลาปลดปลาอะไรมันก็จะง่ายนะครับ ผมก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับลูกดอกหนังสติ๊ก ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ที่ผมเห็น ขายกันในส้มแอปฟ้ามันก็ราคาดอก ไม่กี่บาทนะ3 ดอกร้อยอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ ลูกดอกหนังสติ๊กตัวนี้นะครับ ผมก็ ถือว่าที่ผมใช้มาก็โอเคอยู่นะครับสำหรับดอกอันนี้ ก็โอเคแหละ ถือว่าโอเคเลย แต่มันไม่มีเงี่ยงแค่นั้นแหละ สำหรับข้อเสียเลย มันไม่มีเงี่ยงนะครับ หรือว่าใครที่ไปดัดแปลงใส่เงี่ยงได้ก็ แนะนำนะครับ แนะนำให้ใช้ สำหรับ ดอกหนังสติ๊กตัวนี้ โอเคครับ ก็ต่อไปนะครับ มันก็เป็นลูกดอก นี่ เงี่ยงอย่างนี้เลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรอะแต่น่าจะเป็นลูกดอกยิงปลาเฉพาะเลยนะครับสำหรับหน้าไม้ ตัวไอ้สีเหลืองๆนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นอะไร แต่หัว นี่ครับ มันเป็นเงี่ยงออโต้อย่างนี้นะครับ เงี่ยงพับนี่ ก็ อาจจะหา ซื้อยากหน่อยนะครับสำหรับลูกดอก แบบนี้ก็อาจจะมีเฉพาะเพจที่ขายหน้าไม้นะครับ ก็ลองหากันดู ในแอปส้มแอปฟ้าผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ที่ผมซื้อมาผมซื้อมากับเพจที่ผมซื้อหน้าไม้มานะครับ ราคาลูกละ100 บาทนะครับที่ผมซื้อมา ก็เป็นเงี้ยงพับ หัวนี้สามารถถอดได้นะครับ ต้องใช้ไอ้นี้นะครับ คีมหมุนออกนะครับเพราะว่ามันอาจจะแน่นสักหน่อย นี่ หมุนออกแล้ว เวลายิงปลาเราก็สามารถหมุนหน้าปลาออกได้เลยนะครับ ไม่งั้นก็สมมติยิงทะลุอย่างนี้ แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง สมมติว่าเรายิง ทะลุอย่างนี้แล้วติดเงี้ยงเราก็สามารถ ลูดออกข้างหลังก็ได้นะครับแล้วก็ปลดเชือกเอา อย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องขันหัวออก แต่ผมว่าลูดออกข้างหลังอะง่ายกว่านะครับ อันนี้ผมแค่ถอดให้ดูนะครับว่ามันสามารถถอดได้ สำหรับลูกดอกลูกนี้ผมก็แนะนำให้ใช้เลยนะครับเพราะว่า ยิง โอเคเลยล่ะน้ำหนักเบานะครับ ยิงได้ไกลยิงได้เร็วนะครับ นี่ผมแนะนำนะลูกดอกนี้ที่ผมใช้มาผมก็โอเคเลยแหละกับลูกดอกนี้นะครับ ก็สำหรับ ลูกดอกแบบนี้ผม คิดว่า มันค่อนข้างหนักนะครับ มันเป็นเหล็ก ทั้งอันเลยนะครับมันเป็นหัว เงี้ยงแบบนี้ด้วย มันยิงไม่ค่อยได้ไกลนะครับจากที่ผมยิงมา แต่ถ้าเกิดเอาไปซุ่มพุ่มนะครับยิงแบบข้างๆฝั่งอันนี้ก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดจะไปยิงสัก ไกลสักหน่อยสัก10 เมตร20 เมตรอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าลูกดอกมันหนัก ก็ ราคาก็100 กว่าบาทเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจ ผมซื้อมาก็ซื้อมากับนี่นะครับพร้อมหน้าไม้นี่แหละซื้อมานานละ ซื้อมาจากเพจนี่นะครับ ลูกดอกนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ มันหนักนะครับ สำหรับลูกดอกนี้โอเค ส่วนสำหรับลูกดอกอันนี้นะครับผม เพิ่งได้มานะครับยังไม่เคยได้ใช้เลย มัน ไม่รู้ว่ามันจะมัดเชือกยังไงนะครับ แต่ผมเคยเห็น มันเป็น ปลอกสำหรับใส่ลูกดอกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู นี่โอเค มันจะเป็นปลอกเอาไว้ใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็มัดเชือกเอา แต่ ผมยังไม่มีนะครับ ปลอกไอ้ตัวนั้นอ่ะ ผมเพิ่งได้มานะครับ ยังไม่เคยเอาไปออกหมายเลย แต่เดี๋ยวผมจะเทสยิงให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ ไม่แน่ใจว่า ใช้แล้วจะโอเคหรือเปล่า ผมก็ยังไม่เคยนะครับ แต่เรื่องราคาก็ แพงอยู่นะครับ สำหรับลูกดอกแบบนี้นะครับ ผมซื้อมาก็ประมาณ100กว่าบาทนะครับ150ประมาณนี้นะครับสำหรับ ลูกดอกตัวนี้ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนหัวได้นะ นี่นะครับ นี่นะครับ ถอดเปลี่ยนได้เหมือนกัน เวลายิงปลา เข้าไปปุ๊บแล้วก็ถอดหัวแล้วก็ดึงออกนี้ก็ได้ แต่ผมยังไม่เคยออกหมายนะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะ เอาลูกดอกนี้ไปออกหมาย โอเคครับก็ ไม่มีอะไรแล้วสำหรับลูกดอก เดี๋ยวผมจะไปเทสยิงเลยนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะยิง ด้วยลูกดอกหนังสติ๊กนะครับ อย่างแรก นี่นะครับ ลูกดอกหนังสติ๊ก เดี๋ยวผมจะมัด เชือกด้วยนะครับ นี่ครับ ผมก็ทำห่วงไว้แล้ว นี่นะครับ ระยะยิงอยู่ที่ประมาณ10 เมตรนะครับ ก็ดันลูกดอกมาให้สุดนะครับ แล้วเก็บสาย แล้วก็ปลดลอกนะครับ เช็คสายดูว่าเวลายิงแล้วมันจะพันอะไรเปล่า โอเคครับ พร้อมยิงนะครับ ระยะก็อยู่ที่ประมาณ10 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะ ยิงครั้งแรกนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะโดนเป้าหรือเปล่านะครับ นู่นนะครับ เป้าก็ ผมเอาลังกระดาษแปะไว้นะ โอเคครับไปดูเป้ากัน อันนี้นะครับ ผม กะมันตก นะครับเล็ง ขึ้นสูง ผมก็เล็งประมาณนี้ครับผมกะให้มันตกต่ำนะครับ แต่ระยะ10 เมตรไม่ต้องเผื่อนะครับ ยิงบนบกกับยิงในน้ำมัน ไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็ เข้าสุดลูกดอกเลยนะครับนี่ครับแผ่น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกโฟมอะไรมันน่าจะเป็นชนิดเดียวกับที่เขาเอาไว้ทำเป้าธนูนะครับ ก็หนาอยู่นะครับ ก็ทะลุนะครับนี่ เดี๋ยว ผมขอเอาไอ้นี้ออกก่อน ก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะยิง ครั้งที่2นะครับด้วยลูกหนังสติ๊ก แบบเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงอย่างละ2ครั้งนะครับ ดันลูกไม้สุดนะครับ แล้วก็ เช็คสายนะครับปลดหน้ารอก โอเคครับไปดูเป้ากัน ตกต่ำ ทีนี้ผมเล็งกลางเลยนะครับตกต่ำ ไม่แน่ใจว่าตกต่ำหรือว่าผมเล็งผิดนะ <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้เปิดเรดดอทนะครับผม มองผ่านกล้องแล้วมันจะมีแบบ ไข่ปลาอยู่ที่หน้าไม้อยู่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวเอาลูกดอกนี้ออกก่อน ก็นี่นะครับสามารถ หมุนหัวนะครับแล้วก็ดึงออกได้เลย นี่หมุนหัวออกแล้วเราก็ ดึงออกนะครับนี่ ง่ายนะครับ แล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิม ครับโอเคครับเดี๋ยว ไปรอดูลูกต่อไป ก็นี่นะครับ จุดที่ผม บอกนะครับมันก็จะมี 1 2 3 จุดนะครับ กล้องผมก็ไม่ได้เปิด ไฟนะครับผมก็นี่ประมาณนี้ เล็งผ่านกล้องแล้วก็มองจุดเอานะครับ ที่ผมบอกว่ากะเอานะครับไม่ได้ตั้งจุดไว้นะครับ โอเคครับ ต่อไปผมก็จะยิงนี่นะครับ ด้วยลูกดอก แบบนี้นะครับ เป็นเงี้ยงพับอย่างนี้นะครับ เงี้ยงออโต้นะ ลูกดอกสามารถ ถอด เปลี่ยนหัวได้ แต่ผม ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับ ตูดแบบนี้นะครับ ผมยิงไปสักพักแล้วตูดมันบี้อย่างนี้นะครับ นี่ แต่ อย่างอื่นก็โอเคนะครับ สำหรับลูกนี้ โอเคครับ ดันลูกให้สุดนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คสาย เปิดหน้าลอกด้วยนะครับ โอเค สายฟรี ระยะอยู่ที่ 10 เมตรเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ขึ้นสูงนะครับ ผมก็จะเล็งประมาณช่วงบนนี้นะ นี่ แต่ลูกนี้แบบ เข้ามานิดนึงนะครับ ไม่แน่ใจว่าลูกมันใหญ่ด้วยหรือเปล่านะ นี่ อันนี้ลูกประมาณ 8 มิลนะครับ สมมติอันนี้เป็นปลานะครับ แบบ ยิงไม่ทะลุเราก็ดัน สามารถ ดันแบบนี้นะครับ นี่ดันดึงออกมาอีกข้างนึงนะครับ แล้วเราก็ ปลดเชือกออก นี่นะครับ เราปลดเชือกออกงี้ลูกดอกมันก็จะออก แล้วเราก็ดึงสายกลับมารูเดิมนะครับ นี่ง่ายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะยิงครั้งที่2นะครับ ด้วยลูกดอกสีเหลือง แบบนี้ครับ โอเค พร้อมยิง นี่นะครับ ก็ เล็งตรงกลางนะครับ ก็เข้าเป้าพอดีนะ นี่ ก็นี่นะครับ ทะลุนะครับ วิธีเอาลูกดอกออกเราก็ดันให้มัน ทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่ต้อง ถอดหัว หรือว่าใครอยากจะ หมุนหัวออกก็ได้นะครับ แต่ว่าผมทำแบบนี้ดีกว่า แล้วก็แกะเชือกเอา เพราะหัวมันแน่นนะครับ นี่แกะเชือกตรงนี้ นี่นะครับได้แล้ว แล้วเราก็ดึง เชือกกลับรูเดิมนะครับนี่ ก็ต่อไปผม จะ ไม่ยิงนะครับลูกดอกนี้เพราะว่ามันเป็นเงี้ยงแบบตายอย่างนี้ผมยิงไปแล้วผมกลัวเอาออกไม่ได้นะครับ ลูกดอกนี้ผมเคยเอาไปยิงปลาแรดแล้วนะครับนี่ครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งสำหรับลูกดอกอันนี้นะครับ เวลายิงทะลุปลาไปแล้วนะครับมันเอาปลาออกยากนะครับเพราะว่ามันเป็นเงี้ยงตายเงี้ยงถาวรอย่างนี้เลยนะครับ เวลาเรายิงปุ๊บเวลาจะเอาปลาออกอ่ะมันเอาออกยากนะสำหรับลูกดอกนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะยิงด้วยลูกดอกยาวแบบนี้เลยนะครับ ลูกดอกนี้มัน เป็นนี่นะครับเงี้ยงพับแบบนี้มันสามารถถอดเปลี่ยนหัวได้นะครับ มันจะมีแบบหัวเป็นลูกดอกแบบ หัวล่าสัตว์แบบที่มันอันใหญ่ๆแบบมันก็มีนะครับแต่ผมมีแต่ แบบที่มันเป็นยิงปลาแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ผมไม่ได้มัดเชือกนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีที่มัด เอา สีเขียวนะครับไว้ด้านล่างนะหางมันนะ นี่ แล้วค่อยสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็จัดเรียงลูกดอกให้มันตรงๆนะครับ ดันไปให้สุดนะครับมันอาจจะฝืดนิดนึงนะสำหรับลูกดอกอันนี้ เป้าก็ระยะ10 เมตรเท่าเดิมนะครับ นี่ครับขึ้นบนเลยนะครับอันนี้ผมเล็งแบบดอทที่2นะครับผมก็ไม่คิดว่ามันจะ ขึ้นข้างบนนะ เดี๋ยวยิงใหม่อุ้ย แต่ก็แรงอยู่นะ ทะลุมาไกลเลยสำหรับลูกดอกนี้ ก็นี่นะครับอันนี้มัน ถอดหัวง่ายกว่าลูกดอกสีเหลืองนะครับผมก็จะ ถอดหัวออกแบบนี้แล้วก็ดันกลับทางเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็จะยิงนัดที่2นะครับสำหรับลูกดอก ยาวแบบนี้นะครับ นี่ครับมันจะมีปีกสีเขียวนะครับเอาปีกสีเขียวไว้ด้านล่างนะ โอเคครับไปดูเป้ากัน ตกต่ำ ทำไมตกต่ำวะ นี่ครับก็ทะลุเยอะอยู่ เดี๋ยวผมจะ <laughs> ขอยิงอีกลูกนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นปลาก็โดนพอดีนะครับ <laughs> นี่ อันนี้เป็นปลาเกิดเราเล็งประมาณนี้ ถ้าเกิดมันอยู่ในน้ำมันก็โดนพอดีนะครับ <laughs> ก็โอเคครับ เดี๋ยวจะยิงนัดที่3นะครับ นัดแรกกับนัดที่2ยิงไม่โดนเป้านะ แต่ ไม่รู้ว่านัดนี้จะโดนหรือเปล่านะครับ <laughs> ผมยังไม่เคยยิงนะครับ ก่อนถ่ายคลิปผมก็ลองยิงไปแค่ประมาณทีถึง2ทีนะครับ นี่ผมก็ได้มาก็ เอามันยิงให้ดูเลย นี่ เมื่อกี้นัดแรกขึ้นสูง นัดที่2ตกต่ำนะครับ <laughs> เฮ้ย ขึ้นสูงเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเป้ากัน อุ้ยแต่ ลูกดอกยาวนี่แบบเข้าลึกมากเลยนะครับ ก็เอาไปยิงปลาผมก็ว่าน่าจะโอเคนะ <laughs> สำหรับ แบบปลาไซส์นะ ดูดิครับ มันเข้า ก็ ถอดหัวนะครับ หมุนง่ายนะครับ ดอกนี้ หมุนแล้วก็ดันกับทางเดิมนะ นี่ เฮ้ยผมข้องใจว่าเดี๋ยวผมจะ ยิงอีกนัดนึงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็มาแนะนำลูกดอกนะครับ ที่ผมใช้อยู่ ก็นี่ครับ มีเพียงเท่านี้ สำหรับที่ผมแนะนำก็นี่นะครับ มี ลูกดอกหนังสติ๊ก แล้วก็นี่นะครับ ลูกดอกแบบนี้นะครับ ที่หาซื้อ มาใช้กันนะครับ ลองดู ส่วนลูกดอกยาวอันนี้นะครับ ผมก็แนะนำนะครับ แนะนำให้เอาไปยิงเป้าเล่นนะครับ ผมรู้สึกว่าผมยิงลูกยาวแล้วแบบมันสนุกดีอ่ะมัน แรงนะครับ เพราะว่ามันทะลุเยอะนะครับ มันรู้สึกแบบแรงนะครับ <laughs> ก็โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ